คาถาประณามและปฏิญญาของพระอนุรุทธาจารย์ สัมมาสัมพุทธมตุลัง สสัทธัมมคนุตตมัง อภิวาทิยะภาสิตสัง อภิธัมมัตถสังคหัง ข้าพระพุทธเจ้า พระอนุรุทธาจารย์ ขอนอบน้อมถวายอภิวันทนาการ แด่พระพุทธองค์ ผู้ตรัสรู้เยยธรรมทั้งหลายเอง ไม่มีผู้เปรียบปาน พร้อมด้วยพระสัทธรรม และคณะพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้อุดมแล้วจักแต่งคัมภีร์ที่มีนามว่าอภิธัมมัตถสังคหะต่อไป คำประณามและปฏิญญา เมื่อจำแนกบทสามัญแล้วมีหกบทคือ หนึ่ง สัมมาสัมพุทธัง หมายความว่า ผู้ตรัสรู้เยยธรรมทั้งปวง ตามลำพังพระองค์เองอย่างถูกถ้วน ได้แก่พระสัมมาสัมพุทธะจำพวกเดียว เป็นการปฏิเสธปัจเจกพุทธสาวกพุทธทั้งสอง สองอตุลัง หมายความว่า หาผู้เปรียบปานมิได้ สามสสัทธัมมคนุตตมัง หมายความว่า พร้อมด้วยพระสัทธรรม และคณะพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้อุดม สี่อภิวาทิยะ หมายความว่า เป็นคำนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ห้าภาสิตสัง หมายความว่า เป็นคำรับรองว่าจะแต่ง หกอภิธัมมัตถสังคหัง หมายความว่า ตามที่ได้กล่าวคำรับรองไว้ว่าจะแต่งนั้น ก็ได้แก่คัมภีร์อภิธัมมัตถสังคหปกรณ์นี้เอง